สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับจะพามาดูฟุตบอลเจลีกนะครับคู่ระหว่างโออิตะ ตรินิตะนะครับปะทะกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับเตะกันวันนี้นะครับ 4:30 นนะครับผม ให้ตายยังไงนะครับเกมนี้ผมก็เชื่อว่าแชมป์เก่าอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับต้องบุกไปเอาชนะให้ได้สถานเดียวนะครับเพื่อเป็นการเรียกฟอร์มเก่งแล้วก็ความมั่นใจกลับมาอีกครั้งนะครับ ที่ผมมั่นใจขนาดนี้นะครับก็เป็นเพราะว่าเจ้าบ้านอย่างโออิตะนั้นนะครับโชว์ฟอร์มได้แบบห่วยแตกนะครับ ไร้ที่ติเลยนะครับ หลังจากไม่ชนะใครมาเลยนะครับตลอด 8 นัดท้ายนะครับจนทำให้ชั่วโมงนี้นะครับมีแต้มตามหลังบ๊วยลีกแค่เพียง 3 คะแนนเท่านั้นเองนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็การันตีความห่วยได้เป็นอย่างดีแล้วครับดังนั้นนะครับกับราคาบอลที่เปิดมาให้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับต่อ 0.75 นะครับ กับราคานี้นะครับขอเพียงแค่ชนะก็ได้ตังค์แล้วนะครับผม ยังไงครับต้องเข้าข้างบอลต่อสถานเดียวแล้วครับเอาละครับฟันธงนะครับอยู่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสจอดที่ 3 แต้มครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย MM88 Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง